แห่งน้ำแล้วเด้อ มันถึงแดดถึงลม
ได้หลายบ่
จะบูฮะ
เพราะว่ามีคน
ฮะ
ได้หลายบ่
มาซื้อ
ฮะมาอู ฮะมากี
เห็นบ่
มา
อนุมา
บู
ปีนาพ่อใหญ่โทว่าสิเอากุ้งยักษ์มาปล่อยน้ำเพิ่นว่า
ไอ้บัว
เออ นักอีกเดือนหนึ่งเจ้าเอามา
คนได้หลายบ่หำ
ไงไอ้ไอ้ไอ้บัว
ปล่อยเราได้ก่อน
หลายอยู่แม่นบ่
ซื้อเอาตัวใหญ่ๆมาปล่อย
ไอ้บ้าบัว
บ่ได้ลงเพราะอะไร
บัว
นะครับ
เอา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 มากี่
ผู้ใดยังบ่ทันได้กินข้าวสวย ข้าวสวยกับข้าวเช้าข้าวเที่ยงนี่มันคนละข้าว
คนหลายอีหลีพุ่นน่ะ
ลาก็
ข้าวสวยคือเวลาเท่าใด
มันขาย
เก้าโมงสิบโมงนี่ข้าวสวยละ
เนี่ยบุปการู
เออ
อ่า
ลาขาก็
บ่ บ่ทันกินกับเชิญ
จะใครบาบูเอออะไรอยู่
มาตำเอาเด้อข้าว
เบิดแล้วสงสัยเบิดแล้ว
จะตอนไปติดคู่ล้านเลยได้ดิเนี่ย
เห็นบ่
อ่า เพราะว่างานสร้างแล้วเมื่อค่ำนั้นแต่
เริ่มขึ้นแล้ว
จะคือโอ้
ว่าเมื่อเราได้นี่
พวงบ่เกินผู้ละห้าบาทก็เบิดแล้ว
อ่าลากพงลากแท่งปวดเปี้ย
บ่
คนหลายโพด
ผู้เปี้ยธรรมดาจัง
ไงบุ
เป็นทีมกัน
น้อยก็เดินนี่ เอาขอเชิญขอเชิญ นะครับ เอาโลเดอร์ เอาจนฮอด สิบเจ็ดนาฬิกา คือหาโมงแรง เอาแต่นี่ไปฮอดหาโมงแรง จะคืน นะครับ
อ่าไม่ก็
ถ้าพูดได้แล้วบนท่านจะเอาขึ้นมาขายก็ขอเชิญ กรรมการ หา หาบัตรเขาเขาเจ้ามาแลกเขาเบิ้ลบ่ แลกเบิ้ลบ่ จะหน่อยว่าเป็นหนี้เป็นสินกันนะ อ่า เอา เออไปบอกรถ อบตติดที่ยกตลอด อ่า เอาขอเชิญขอเชิญ นะครับ หลายๆท่านนะครับที่ปูที่ปลาต้องการขายเชิญ กองอำนวยการ ถามว่าสิเอาเมื่อบ้านกับบ่เป็นอย่างเด้อ บ่ว่ากันนะครับ เอาเมื่อให้ลูกให้เมียให้พ่อให้แม่ไปอยู่ได้กิน กับบ่ว่ากันถามว่าที่ขายกับขอเชิญ
ได้ได้ได้บ่
เอามาขายนี่ขายนี่บ่เบิดเอาเมื่อขายบ้าน
ฮะ จะบูฮะเอามา
ขายทางบ้าน
เอาบู
พี่น้องหลายๆผู้หลายๆคนมาจากหมู่บ้านต่างๆอำเภอใกล้เคียงจังหวัดใกล้เคียง
มา
มาลงป่าได้เบอร์นี้ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ที่ได้มาส่งเสริม งานนี้มันสิราบรื่น ก็ด้วยพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ได้มาส่งเสริม นะครับก็ขอกราบขอบพระคุณ ขอให้คุณพ่อคุณแม่จงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับนึกคิดปรารถนาสิ่งใดเป็นทางที่ชอบประกอบด้วยศีลและธรรม ให้พ่อแม่พี่น้อง จงหังมีสีสุข อายุมั่นขวัญยืนเบิ่นเมินปีด้วยเถิด
สาธุ
นะ
ขาดอยู่สี่สิบ
เด้กะฮู้เจ้าหั่นดิจ้ะ
ขาดอยู่สี่สิบผู้